นี่เป็นการทำน้ำหยดแบบง่ายนะครับ อาอาศัย รูจาก ตัวเยื่อไม้ไผ่นะครับ ซึ่งอันนี้เราใช้ตะเกียบครับ ก็คืออากาศจะ แลกเปลี่ยนกับเยื่อไม้ไผ่ โดยอากาศและน้ำจะแลกเปลี่ยนกับเยื่อไม้ไผ่นะครับ ก็คืออากาศจะดันตัวออกไปน้ำก็จะผลักดันออกมาครับ ครับมันจะเป็นอย่างนี้ ส่วนวิธีทำเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทำยังไง วิธีการทำน้ำหยดแบบง่ายนะครับ แบบ ที่เราหยดแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็มีขวดน้ำนะครับ ผมเลือกใช้ขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ แล้วก็ พระเอกของเราครับตะเกียบครับตะเกียบไม้ แล้วก็ กาวทาท่อนะครับ จะใช้ไม่ใช้ก็ได้นะอันนี้ โอเคเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกก็ ใส่น้ำให้เต็มขวดแต่ให้เหลืออากาศ พอพอประมาณนะครับผม แล้วก็เอา อะไรแหลมๆครับจะเป็นปากกาหรือว่าจะเป็นตะปูก็ได้เจาะผมเลือกเป็นปากกาแล้วกันนะ เจาะบายครับ นี่ครับ ง่ายมากครับทำมือเดียวยังทำได้เลยครับ แล้วก็เอาตะเกียบนะครับจิ้มลงไปครับ ในรูที่เจาะ มือเดียวก็จะลำบากนิดนึง ถ่ายไปด้วย เนี่ย เหลือไว้พอประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วถ้าเรา อยากจะเสริมความ แน่นมันนิดนึงนะครับก็ หยอดกาว ลงไปนิดนึงครับ ครับ แต่จริงๆไม่ ไม่หยอดก็ได้ครับ แล้วแต่ อันนี้ถ้าหยอดกาวเนี่ยเราก็ กาวทาท่อนะครับก็ต้องทิ้งไว้ให้แห้งนิดหนึ่ง นะครับ แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับน้ำหยดของเรา ก็เดี๋ยวเราไปคว่ำ ขุดหลุมแล้วก็คว่ำลงไปครับ แค่นี้ก็ ใช้เป็นน้ำหยดอย่างง่ายได้แล้วครับ ใคร ชอบก็ สนใจก็กด subscribe ติดตามกันได้ครับเรายังมีการทดลองอะไรใหม่ๆอีกเยอะครับ ขอบคุณครับ